ย่านคนรวย รวยแบบรวยจริงๆ คนรวย คนรวย รวยแบบรวยมาก มีที่จอดเรือยอชต์นะคะทุกคน 75 ล้านบาทจ้ะ เบาๆ 240 ล้านบาทสำหรับคนรวย รวย รวยจริงๆ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวตุนจะพาไปเซนโตซานะ แต่ว่าไม่ใช่เซนโตซาที่ทุกคนเคยไป งงไหม เป็นเซนโตซาอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นแบบย่านที่พักที่อยู่อาศัย เดี๋ยวเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองตามไปดูกัน มาเลยจ้ะ โซนนี้ก็คือที่ที่ตุนยืนอยู่ จะมี Universal มีสถานที่มี iFly Singapore แต่วันนี้ตุนไม่ได้มาที่นี่นะจ๊ะ ตุนจะไป เซนโตซาอีกที่หนึ่งก็คือ ที่นี่ ที่นี่เป็นโซนเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนโซนที่อยู่อาศัย เป็นย่านคนรวย รวยแบบรวยจริงๆ แต่ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีโรงแรมที่นี่เหมือนกัน มี2โรงแรมที่นั้น W Hotel อยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ตุนจะพาไปที่ Sentosa Cove ถ้าอยากรู้ว่าย่านคนรวยเป็นยังไง ตามตุนมาจ้า มาเลย นี่นะ แล้วคือเราอ่ะไม่มีรถใช่ไหม คือถ้ามีรถก็จะขับรถไปสะดวกมากเลย แต่ว่าถ้าไม่มีรถเราก็เดินทางสะดวกเช่นกัน โดยที่ใช้ shuttle bus นะคะ ไปประมาณใช้เวลา 10 นาที ไปได้แล้วใช่ไหม Can go already? เราก็จะ ขึ้น Sentosa Bus B นะ แต่ตอนนี้ประเด็นคือยังไม่มีคนขับอ่ะ โอเค เรามาต่อแถวกันเลย เราก็นั่งรอเวลา แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนขับรถจะมาด้วย <laughs> ยังไม่มีเวลาโชว์อ่ะ ขับรถมาแล้วจ้า มีคนเยอะนะ ได้ยินเสียงตัวหรือเปล่า แล้วก็มาถึงแล้วจ้า เห็นไหมทุกคนว่าที่นี่คือที่ไหน ทุกคนอาจจะไม่คุ้นกันนะ เพราะว่าถ้ามากันส่วนใหญ่อย่างที่บอกนักท่องเที่ยวก็จะไม่ได้มาโซนนี้ โซนนี้จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยของ คนรวย รวยแบบรวยมาก มีที่จอดเรือยอชต์นะคะทุกคน เพราะว่าที่ตรงนี้มีพื้นที่ขนาดใหญ่ แล้วก็มี บ้านที่เป็นบ้านจริงๆนะทุกคน บ้านที่ เป็นแบบมีพื้นที่บ้านเหมือนบ้านที่ไทยเราอะ จะไม่ใช่จะต่างจาก HDB แล้วก็ที่นี่ก็จะมีคอนโด มีโรงแรม มีบังกะโล รีสอร์ท แล้วก็มีร้านอาหาร ตอนนี้นะ ตูนมาถึงก็เป็นเวลา 5:45 ก็คือร้อนเลยแหละ <laughs> นี่จ้า ที่จอดเรือยอชต์ของคนรวย
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
คือใครจะอยู่ที่Sentosa Cove นี้ได้ก็คือต้องรวยจริงๆเนาะ
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
มันจะบอกว่าอย่างคอนโดที่เนี่ยนะ คอนโดที่ Sentosa Cove อะ ราคาเริ่มต้นเลย อย่างคอนโดประมาณ 4 ห้องนอน ราคาอยู่ที่ 3 ล้าน ดอลลาร์ สิงคโปร์ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 75 ล้านบาทจ้ะ เบาๆ <laughs> 75 ล้านบาท ดู คือแบบชีวิตดี ตื่นเช้ามาออกมานอกระเบียง รับลม ดูวิว วิวดีมากอ่ะ สงบมาก แบบไม่วุ่นวายเลย นี่ sea view yacht view ส่วนใหญ่นะ เท่าที่สังเกตที่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติจะส่วนใหญ่ เหมือนแบบชาวต่างชาติมีธุรกิจแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่ เขาก็จะมาอยู่ย่านนี้กัน เพราะว่า ย่านนี้ก็สะดวกสบายและสวย อ่ะ เราลองเดินไปต่อ เดินไปรอบๆ อ๋อ ปิดประตูแบบนี้ It's closed. อ่าฮะ อ๋อ โอเค It's W Hotel. อ๋อ โอเค ตรงนี้ที่ตุนบอกก็คือจะมีร้านอาหาร ให้เลือกเยอะแยะเลยว่าอยากกินร้านอะไรอาหารประเภทไหน ก็มีให้เลือกหมดอย่างนี้ก็อะไรอะพิซซ่า อันนี้ กินข้าวบริสโต โอเค Hi Hi ก็นี่ก็คือร้านอาหารไทยนะ ร้านอาหารเม็กซิกัน Charcoal Grill Greece Restaurant มีอะไรอีก แล้วก็มีร้านเบอร์เกอร์ Steak House มีเยอะแยะไปหมดเลย บรรยากาศดี น่านั่งชิล Greenwood Fish Market อ๋อ นี่คือร้านอาหารซีฟู้ด Spanish food 6 โมงเย็นก็ยังร้อนเหมือนกันนะเนี่ย แต่วันนี้ตุนเช็คมาแล้วฝนไม่ตก อย่างบ้านที่เนี่ย บ้านราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10 ล้านสิงคโปร์ 10 million 10 million สิงคโปร์ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 240 ล้านบาท เป็นไง อึ้งไหม อึ้ง 240 ล้านบาท เป็นบ้านที่มีพื้นที่มีที่ดินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะอยู่ในย่านนี้ ส่วนบ้านอีกแบบหนึ่งก็คือบ้านที่จะมีที่จอดเรือส่วนตัว อันนั้นก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 30 ล้าน สิงคโปร์ 30 ล้านสิงคโปร์ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ 750 ล้านบาท กลมๆ ที่นี่บอกได้เลยว่ามันเป็นที่ที่สำหรับคนรวยรวยรวยจริงๆ ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกัน สรุปแล้วก็คือไปกิน Greek food ค่ะ อาหารของประเทศกรีกนั่นเอง ถึงแล้ว Hello.
Reservation, ma'am?
Two person?
Reservation, no?
Oh, no, no reservation.
It's okay. Just help me do it quickly.
ร้านนี้ก็ชื่อว่า Mykonos on the Bay นะคะ Mykonos ก็คือเป็นเกาะเกาะหนึ่งในประเทศกรีซนะคะ เอาอะไรดี
Maybe a Mykonos dip platter.
อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นครีม like sour cream.
Yeah, I think pita bread with different kind of cream.
ลองชิมดูไหม I try.
Okay.
ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ
Oh.
Tastes like milk.
Oh, that's like milk. Yogurt.
The yogurt จืด
Sure. Ah.
ไม่เป็นไร เราไปต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงอ่ะ ก็โอเคอ่ะ โอเคกว่านี้ <laughs> อันนี้หอมอยู่
<laughs> Why your face like that?
ลองลองลอง อะไรนะจะทำมาอยู่เซ
I said <clears throat> the food in Mediterranean Sea, like around Greece, Italy, Spain, this area
อือฮึ
around the Mediterranean Sea,
อือฮึ
their food, their diet is very healthy.
อืม Can I just go It's okay. <laughs> Thank you. เนี่ยซอสอ่ะ จะเป็นโยเกิร์ตอีกไหมนะ ชัดเลย คือประเทศกรีซเขาดังเรื่องโยเกิร์ต ชิม โอเค good ลองสลัดมันฝรั่ง อร่อยไหม อร่อย อร่อย กินคู่กันก็คืออร่อยเลย เข้ากันได้ดี Grilled squid นะคะ เมนูเชฟแนะนำนะคะ เชฟ recommend ถือว่าโอเค เท่าไหร่คะ
142
142 เหรียญก็ ตีเป็นเงินไทยประมาณ อยู่ที่ 3,500 จ้า อิ่มไปเลยจ้า ไปกลับบ้านกัน หมดเวลาสนุกแล้วค่ะวันนี้ นี่ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ ไปหาทางกลับบ้านกันเถอะ สำหรับคนไม่มีรถ มี2อย่างคือไม่เรียก Grab มารับก็รอ Shuttle Bus มารับเราออกไป เดี๋ยวรอดูก่อนว่า Shuttle Bus รอนานไหม ถ้ารอนานก็ว่าจะเรียก Grab มารับเนาะ นี่เห็นไหมมีร้านทำผม อุ้ยมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตรงนี้คือเป็นเหมือนทาวอีกทาวหนึ่งเลย เหนื่อยมากเลยทุกคน คือกำลังคุยคุยอยู่ใช่ไหม เดินเดินอยู่ คุยไปคุยมา อ้าว รถมาแล้ว <laughs> วิ่งสิคะวิ่ง เหนื่อยมากเลย แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีคนแล้วนะ เวลานี้อะลองดู
Maybe you came from heaven. Maybe you see me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party. You make me feel like crazy.
และนี่นะทุกคน ตูนก็ได้พาไปให้ชมเราเนอะ เป็นเซนโตซาในอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นที่ที่ไม่ใช่ แหล่งที่นักท่องเที่ยวไปกันนะคะ ก็จะเป็นที่ ที่อยู่อาศัยกันจริงๆ ก็คือชื่อ Sentosa Cove และวันนี้ก็เช่นเคย อิ่มมาก คิดว่าน่าจะต้องกลับบ้านแล้วแหละ เอาไว้ตูนจะพาไปไหนอีกเนี่ย คอยติดตามกันนะคะ ในช่อง CartoonJira เนาะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ตูนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของตูนด้วยนะคะ ยังไงพบกันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Yeah. <laughs>